สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
เราจะไปกันที่สายของคุณน้ำครับ คุณน้ำเนี่ยเคยมาเล่าเรื่อง Walk in เคยมาเล่าเรื่องรองเท้ามือสอง ครั้งนี้คุณน้ำมาพร้อมกับสองเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับโรงเรียนที่เคยเรียนครับ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่ของเรากันเลยครับ สวัสดีครับคุณน้ำ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
อ่า ก่อนหน้านี้เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยสองครั้ง
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม แต่จะเป็นเรื่องที่สามและก็เรื่องที่สี่
ใช่ค่ะ
เออ ครั้งนี้มาพร้อมกับสองเรื่องสั้นครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับโรงเรียนที่คุณน้ำเนี่ยเคยเรียนอยู่
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงชื่อสถานที่ตั้งของโรงเรียนเลยนะ
ได้ค่ะพี่แจ๊ค
โรงเรียนนี้อยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
กรุงเทพค่ะ
ที่หนึ่งก็พอ
ได้ค่ะพี่แจ๊ค
โอเค มากันที่เรื่องแรกก่อนครับ ค่ายรับน้อง
ค่ะเริ่มเลยนะคะ
ได้เลยจ้ะ
ค่ะก็เรื่องค่ายรับน้องค่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบหกปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนาะค่ะตอนนั้นหนูก็เข้าเรียนชั้นมหนึ่งอะค่ะที่นี่ซึ่งกิจกรรมที่น่าจะเป็นกิจกรรมสำคัญแล้วก็หลักๆในชีวิตของเด็กมหนึ่งอะค่ะก็คือค่ายรับน้อง
ครับ
ค่ะซึ่งตอนนั้นค่ายรับน้องค่ะจะจัดขึ้นที่โรงเรียนเป็นระยะเวลาสามวันสองคืนค่ะ
ครับ
คือจะกินนอนเล่นนะคะอยู่ที่โรงเรียนเลยค่ะ กลุ่มบุคคลที่มาเข้าค่ายค่ะก็จะประกอบด้วยน้องๆมหนึ่งคุณครูเวรแล้วก็กลุ่มที่สำคัญกลุ่มหนึ่งค่ะที่เราจะเรียกกันว่าพี่เลี้ยง
ครับ
พี่เลี้ยงค่ะจะประกอบด้วยนักเรียนตั้งแต่ชั้นมสองถึงมห้าค่ะ
อืม
ส่วนพี่ๆมหกอ่ะเขาก็จะเตรียมสอบเข้ามหาลัยเขาก็จะไม่ใช่ตัวหลักและในการดูแลน้องๆค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งพี่เลี้ยงกลุ่มหนึ่งค่ะจะคละนักเรียนตั้งแต่มสองถึงมห้าอยู่ประมาณสิบถึงสิบสองคนค่ะ
อืม
ต่อน้องๆหนึ่งห้องค่ะซึ่งหนึ่งห้องเรียนตอนนั้นนะคะจะมีเด็กๆประมาณหกสิบคนค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณครูเวรอีกสองคนต่อหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ด้วยความที่จำนวนเด็กอะค่ะค่อนข้างเยอะเพราะว่าหนึ่งชั้นเรียนอะค่ะจะมีประมาณสิบกว่าห้องค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เราก็เลยจะต้องใช้พื้นที่ของโรงเรียนนะคะในการดูแลกิจกรรมอะค่ะค่อนข้างกว้างค่ะ
อืม
จะขออธิบายแผนผังโรงเรียนคร่าวๆที่ใช้ทำกิจกรรมก่อนนะคะ
ครับ
ก็จะมีสนามกลางโรงเรียนนะคะอยู่กลางโรงเรียนส่วนตึกเรียนนะคะจะเป็นล้อมรอบสนามค่ะเป็นรูปตัวยูอยู่สามด้าน
อืม
อ่ะอีกด้านหนึ่งอะค่ะก็จะติดกับประตูทางเข้าของโรงเรียนค่ะแล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนอยู่ตรงนั้น
ครับ
ค่ะกิจกรรมวันแรกค่ะก็ผ่านไปไม่มีอะไรพอกิจกรรมวันที่สองอะค่ะเราจะมีฐานฐานหนึ่งค่ะเป็นฐานการแสดงตอนกลางคืน
อืม
ซึ่งก็เป็นกิจกรรมเหมือนให้น้องๆละลายพฤติกรรมทำความรู้จักกันแล้วก็ร่วมแสดงกับพี่เลี้ยงอะค่ะ
ครับ
กลุ่มพี่เลี้ยงนอกจากหน้าที่ในการดูแลน้องๆแล้วค่ะ เขาก็จะมีการแบ่งหน้าที่อ่ะเป็นหน้าที่ต่างๆ อย่างเช่นเป็นการเดินตรวจยามตอนกลางคืนนะคะ หน้าที่ขนอุปกรณ์เซตฉากเซตเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ ก็กลุ่มพี่เลี้ยงตอนกลางคืนนะคะ ก็มีการแบ่งกลุ่มกันออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ตอนนั้นค่ะ กลุ่มนึงค่ะ ก็ได้รับหน้าที่ให้ไปไขกุญแจห้องดนตรีไทยค่ะเพื่อนำเครื่องดนตรีค่ะ
ครับ
มาประกอบการแสดง
อืม
ส่วนอีกกลุ่มนึงอะค่ะ ก็ได้รับหน้าที่ให้เป็นคนเดินตรวจยามค่ะ บนตึกเรียน เพื่อดูว่ามีน้องๆหลงอยู่ไหม
ครับ
หรือว่ามีใครแบบหลงทางหนีกิจกรรมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
ค่ะ กลุ่มแรกค่ะ ที่ได้รับหน้าที่ไปเปิดห้องดนตรีไทยค่ะ เขาก็เดินขึ้นมาที่ตึก ซึ่งตึกเนี้ยจะเป็นตึกที่อยู่ตรงข้ามกับตึกที่จะให้น้องๆนอนนะคะ
ครับ
ทำให้ทั้งตึกค่ะ ปิดไฟมืด พี่ๆเขาก็เลยต้องเปิดไฟฉายอะค่ะ
อืม
ใช้ใช้จากไฟฉายแล้วก็ใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์ค่ะในการส่องทาง
ครับ
ห้องดนตรีไทยอะค่ะ จะตั้งอยู่ที่ชั้นสองของอาคารนี้ เขาก็เดินกันมาประมาณ สามสี่ คนนะคะ มีคนแรกเนี่ยเป็นคนถือกุญแจ พอเดินเดินเดินขึ้นบันไดมาค่ะ
อืม
จนกระทั่งถึงใกล้ถึงหน้าห้องอะค่ะ
ครับ
เขาก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยอะค่ะ บรรเลงมาแบบเบาๆอะค่ะ มาตามลม คือได้ยินแบบทั้งเป็นทั้งวงเลยค่ะ
อืม
มาแบบซอขิมระนาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากันครบเลย
ครับ
พี่คนที่เดินนำค่ะ เขาก็ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยคือเขาหูแว่วไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทั้งสี่คนก็เลยหันมาสบตากันในความมืด แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรอะค่ะ แต่สีหน้าก็คือแบบโอเคได้ยินเหมือนกัน
ครับ
เขาก็ฟังกันอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็ดังแบบนั้นนะคะ ไม่เกินหนึ่งนาที แล้วมันก็หายไป
อืม
ค่ะ พี่คนแรกค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจว่า เอาว่ายังไงก็ต้องเอาเครื่องดนตรีไทยค่ะ ลงไปให้ได้เขาก็เลยไขกุญแจเข้าไปค่ะ
ครับ
พอผลักประตูไม้เข้าไปอะค่ะ มันจะมีแสงจันทร์นะคะ ลอดมาตามกระจก
อืม
ที่ติดอยู่มุมห้องค่ะ
ครับ
ก็คือทุกอย่างเป็นความเงียบสงบ แล้วก็ดนตรีแต่ละชิ้นนะคะ ก็คืออยู่ที่เดิม
ครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในห้อง พี่ๆเขาก็เลย โอเค อาจจะเป็น อ่า เจ้าที่หรือว่าพ่อแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มาอวยพรก่อนที่จะนำลงไปอะค่ะ
ครับ
เขาก็เลยรีบไหว้แล้วก็นำเครื่องดนตรีไทยแต่ละชิ้นค่อยๆเดินลงไป แล้วก็ล็อกห้องไว้เหมือนเดิม
อืม
ในขณะเดียวกันนะคะ ที่กลุ่มเนี้ยได้รับหน้าที่ไปเอาเครื่องดนตรีไทย
ครับ
พี่ๆกลุ่มนึงที่ทำหน้าที่ตรวจเวรยามค่ะ ก็เดินขึ้นมาบนตึกนอนค่ะ ซึ่งตึกนอนเนี้ยจะเป็นอาคารเรียนมีทั้งหมดห้าชั้นค่ะ
ครับ
จะมีแค่ชั้นที่สองถึงชั้นที่สี่เท่านั้นที่ให้ทำเป็นห้องนอน
อืม
ส่วนชั้นที่ห้าค่ะ จะให้ปิดสนิทไม่ให้ทำกิจกรรมอะไร เขาก็เดินเดินเดินขึ้นมาจนกระทั่งถึงประมาณชั้นที่สามอะค่ะ
อืม ครับ
เนื่องจากระเบียงตึกอะค่ะ จะเป็นระเบียงที่ตีด้วยไม้ แต่ว่ามีหน้าต่างอะค่ะ เปิดออกไปได้
ครับ
เขาก็ไล่เปิดหน้าต่างค่ะทุกบาน พอมองลงมาค่ะ มันจะเห็นจุดกึ่งกลางสนาม
อืม
ที่มีเด็กๆอะค่ะ ยืนรอทำกิจกรรมอยู่ ปรากฏว่านอกจากเด็กๆที่เขาเห็นค่ะเขาก็เห็นเป็นเงา
อืม
เป็นเงาโปร่งแสงค่ะยืนแทรกไปท่ามกลางน้องๆค่ะ ระหว่างที่กำลังร้องเล่นเนี่ยค่ะสลับกันทำกิจกรรมเงาเหล่านั้นนะคะก็ยกมือยกไม้ค่ะ
ครับ
เหมือนร่วมแสดงความยินดีร่วมกิจกรรมไปด้วย
อืม
พอเพ่งมองดีๆอะค่ะเขาก็พบว่าอันเนี้ยไม่ไม่ใช่คนแน่ๆ
ครับ
แล้วก็เงาอะค่ะไม่ได้มีแค่เงาเดียวค่ะแต่มีเป็นสิบสิบที่กระจายอยู่ตามตัวของน้องๆค่ะกลางสนาม
อา อา ๆ
ค่ะพอทำฐานกิจกรรมกลางคืนเสร็จกันเสร็จปุ๊บพี่เลี้ยงแต่ละกลุ่มค่ะก็มีหน้าที่นำเด็กอะค่ะเข้าไปนอนที่ห้องนอนที่จัดเตรียมไว้
อืม ครับ
ซึ่งห้องนอนนะคะก็คือห้องเรียนนั่นแหละแต่ว่าเก็บโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ปูปูฟูกให้น้องๆนอนนะคะ
อืม ๆ
เวรยามของเวรยามวันนั้นนะคะจะมีกลุ่มพี่กลุ่มหนึ่ง
ครับ
ซึ่งหัวหน้ากลุ่มค่ะเขาจะเป็นพี่ที่ออกแนวเป็นสาวหล่อค่ะเขาก็จะมีน้องๆกรีดกราแฟนคลับเนี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยยอมนอนกันจะมาขอลายเซ็นพี่มาคุยกับพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
สมมติให้พี่เขาชื่อพี่เตยละกันนะคะค่ะซึ่งคืนนั้นนะคะพี่เตยเขาก็เดินตรวจเวรยามค่ะโดยปกติพอพี่เตยค่ะเดินไล่จากชั้นสองค่ะขึ้นมายังชั้นสาม
อืม
พี่เตยก็เหลือบไปเห็นเด็กคนนึงเป็นเด็กผู้หญิงอยู่ในชุดนอนนะคะ
ครับ
กำลังเดินไปจนสุดอีกปลายทางหนึ่งค่ะ
อา
ซึ่งตึกที่นอนอ่ะมันจะมีบันไดอ่ะสองฝั่งเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
พี่เตยอะค่ะเพิ่งขึ้นมาจากบันไดฝั่งหนึ่งแล้วก็มองเห็นน้องคนเนี้ยเดินไปจนสุดอีกบันไดฝั่งหนึ่ง
อา
ซึ่งพี่เตยก็เข้าใจว่าอ่าเป็นเด็กห้องไหนหรือเปล่ากำลังจะเดินกลับแบบน้องหลงห้องหรือเปล่าเพราะว่าไฟมันก็เปิดไว้แค่ไม่กี่ดวงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ด้วยความเป็นห่วงอะค่ะกลุ่มพี่เตยเขาก็เลยรีบเดินเดินตามน้องไปแต่ยิ่งรีบเดินตามเท่าไหร่อะค่ะก็ตามน้องไม่ทันทั้งที่จริงน้องก็เป็นเด็กตัวเล็กๆค่ะ
อา
แล้วเขาก็ไม่ได้วิ่งนะเขาก็เดินเดินเดินปกติค่ะ
ครับ
เดินเท่าไหร่ก็เว้นระยะห่างเท่าเดิมค่ะจนกระทั่งเห็นน้องคนเนี้ยเดินขึ้นบันไดชั้นสามจะขึ้นไปชั้นสี่อะค่ะ
อืม
พี่เตยก็คิดว่าโอเคห้องน้องเขาอาจจะอยู่ที่ชั้นสี่ก็ได้แต่ก็ยังไม่วางใจเขาก็เลยพากันตามขึ้นไปค่ะปรากฏว่าพอตามขึ้นไปถึงชั้นสี่อะค่ะจะคว้าตัวได้อยู่แล้วค่ะเด็กคนนี้ก็วิ่งเลยชั้นสี่ค่ะขึ้นไปที่ชั้นห้า
ครับ อืม
ทางที่ห้องนอนค่ะมันสิ้นสุดที่ชั้นสี่ใช่ไหมคะ
ครับ
พี่เตยก็เลยแบบด้วยความเป็นห่วงน้องก็แบบน้องน้องหยุดก่อนเลยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าน้องคนนั้นนะคะก็ไม่หยุดพี่เตยกับกลุ่มก็เลยรีบรีบวิ่งขึ้นไปถึงชั้นห้า
อืม
พอขึ้นไปถึงชั้นห้าค่ะน้องคนนั้นก็วิ่งพรึบเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง
ครับ
ค่ะซึ่งเป็นห้องปลายสุดอะค่ะของบันไดฝั่งนั้นพอดีค่ะ ทุกคนก็เลยมองหน้ากันเพราะว่าห้องเนี้ยค่ะมันมีประวัติค่ะพี่แจ๊ค
อืมๆ
อันนี้จะขอแทรกประวัตินิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะก็คือห้องเนี้ยค่ะเคยเป็นห้องพิมพ์ดีดเก่ามาก่อน
อืมๆ
ก่อนที่จะทำการยกเครื่องพิมพ์ดีดค่ะออกทั้งหมดแล้วก็ปรับเป็นห้องเรียนของพี่ม หกห้องหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่ไม่ธรรมดาก็คือ ทุกรุ่นนะคะที่มีการใช้ห้องเรียนเนี้ยค่ะจะต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโดนดึงขา
อืม
รวมถึงรุ่นของหนูเช่นกันตอนที่อยู่ม หกแล้วได้มาใช้ที่ห้องเรียนนี้ค่ะ
ครับ
ก็คือวันนั้นนะคะเป็นวันที่คุณครูเขายกเลิกคลาสทำให้พวกเราอะค่ะมีเวลาว่าง
อืม
เพื่อนนะคะก็มีมาลงมานั่งเล่นนะคะบนพื้นเหมือนแสดงกิริยาแบบไม่ค่อยเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จู่ๆเพื่อนคนนึงก็กรี๊ดขึ้นมากลางห้องทุกคนก็ตกใจว่าแบบเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อนก็ร้องไห้เลยค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยโดนดึงขาทั้งที่ตัวเองค่ะนั่งอยู่สุดห้องไม่ได้มีเพื่อนที่จะเอื้อมมือมาดึงขาได้ค่ะ
ครับ
ค่ะพวกเราก็เลยคุยกันว่าอาจจะเพราะเหมือนเราส่งกริยาไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะ
อา
ทุกคนก็เลยรีบขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ทีเนี้ยตัดภาพมาที่กลุ่มพี่เตยค่ะด้วยความที่พี่เตยค่ะเขาเป็นกลุ่มพี่มห้าเขาก็ย่อมจะต้องรู้เรื่องราวของห้องเนี้ย มาสักระยะแล้ว
ครับ
ห้องนั้นนะคะเป็นห้องที่แปลกมากก็คือเป็นห้องเรียนที่มีทางเข้าออกแค่ประตูเดียว
หือ
ถ้าเทียบมีแค่ประตูเดียวค่ะ
เออๆ
ใช่ถ้าเทียบกับห้องอื่นนะคะที่จะมีประตูหน้าประตูหลังใช่ไหมคะเหมือนห้องเรียนที่เราคุ้นๆกัน
ใช่ใช่ เออ
แล้วก็ห้องเนี้ยยังถูกกั้นด้วยกระจกบานใหญ่ที่ใช้แบ่งบันไดค่ะกับตัวห้องไว้ด้วยกัน
อืม
ค่ะพี่เตยกับกลุ่มเพื่อนค่ะก็เลยหันมาสบตากันรู้สึกว่ามันแปลกค่ะคือพอน้องคนนั้นวิ่งเข้าไปในห้องค่ะเสียงทุกอย่างก็เงียบไปเลยรวมถึงเสียงฝีเท้าด้วยค่ะ
ครับ ครับ
แต่พี่เตยก็ตัดสินใจว่ามันเป็นความรับผิดชอบของพี่เลี้ยง
อืม
เขาก็เลยคุยว่าให้เพื่อนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาว่าจะลองชะโงกค่ะหน้าเข้าไปดูก่อน
ครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าน้องอ่ะเกิดแกล้งเขาหรือตกใจยังไงน้องก็ต้องวิ่งสวนออกมาประตูเดิมกับที่เขาอ่ะชะโงกเข้าไป
อืม อืม
ค่ะพี่เตยก็เลยเปิดไฟฉายแล้วตัวเองเนี่ยก็ค่อยเดินผ่านกระจกแล้วก็เดินฉายไฟค่ะเข้าไปในห้องนั้น
ครับ
ปรากฏว่าทั้งห้องอะค่ะก็คือมืดสนิทแล้วก็ไม่มีใครค่ะอยู่เลย
อืม ครับ
ค่ะพี่เตยค่ะก็เลยแบบขนลุกขึ้นมาแหละรู้สึกว่าโอเคน้องคนนั้นอะไม่ใช่คนแน่ๆค่ะ
อืมอืม
เขาก็เลยเหมือนส่งสัญญาณบอกเพื่อนแต่ว่าไม่กล้าจะพูดกันเสียงดังเพราะกลัวว่าเผื่อมีน้องคนอื่นๆนะคะตื่นมาได้ยินแล้วก็จะกลัว
ครับ
แล้วก็เลยเดินลงมาค่ะเรื่องเนี้ยค่ะก็มารู้หลังจากที่ผ่านค่ายรับน้องไปแล้วค่ะ
อืม
ทุกคนก็ไม่แปลกใจเลยเพราะว่ามันเป็นห้องที่มีเรื่องเล่าอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่เป็นเรื่องแรกค่ะของค่ายรับน้องใช่
เออ เดาว่าวิญญาณของ เด็กน้องผู้หญิงคนเนี้ยอาที่จะเจอกันเนี่ย มันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องต่อไปป่ะ
เออไม่เกี่ยวค่ะพี่แจ๊ค
เออ
ใช่แต่ว่าทุก
คนละอันกันเลย
คนละอันเลยค่ะพี่แจ๊คเพียงแต่ว่าถ้ามองใน part ของค่ายรับน้องอะค่ะ
อืม เออเออ
มันจะเกิดขึ้นประมาณสองสามรุ่นนะคะจะมีคนเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันที่ห้องพิมพ์ดีดประมาณเนี้ยเจอครั้งหนึ่งอะค่ะสองสามรุ่นของการจัดค่ายรับน้องอะค่ะ
เออ แล้วเธอคนนี้เป็นใครอ่ะ
ใช่ ไม่มีใครรู้เลยค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าถ้าไปตามประวัติถ้าถ้าจะไปหากันว่ามีเด็กอ่าเสียชีวิตไหมหรือว่าป่วยอะไรในห้องนี้ไหมอะค่ะ
เฮ้ย เออเออ เออ
ก็คือยังเป็นปริศนาจนหนูเรียนจบว่าที่ห้องพิมพ์ดีดอะมีอะไรหรือเปล่าแล้วทำไมสุดท้ายต้องขนพิมพ์ดีดออกไปเพราะว่าการเวลาเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่าหรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นดิ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีที่มาที่ไปถูกป่ะแต่ปรากฏว่าเรื่องเนี้ย
ก็คือ ใช่
แม้กระทั่งมีรุ่นพี่มีหลายๆคนพยายามตามหาพยายามไปหาคำตอบว่า วิญญาณของผู้หญิงคนเนี้ยเป็นใครก็ไม่มีใครรู้อย่างนี้เหรอ
ไม่มีใครรู้เลยค่ะ
เฮ้ย
แล้วเวลาเจอกันนะคะเจอเวลาที่เขาปรากฏตัวขึ้นมาค่ะ
เออ เออ
พอมานั่งคุยรุ่นต่อรุ่นนะคะก็จะลงความเห็นว่ามันเป็นแบบเดียวกันก็คือเป็นน้องผู้หญิงใส่ชุดนอน
เออ เออ
วิ่งขึ้นไปวิ่งวิ่งตามไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหตุการณ์เดียวกันเลย
ครับ เอออันนี้แปลกว่าที่มาที่ไปของเธอคนนี้มายังไงก็ไม่รู้
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เออ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ